มึง พรุ่งนี้ครูศิลปะคนใหม่เขาขอให้รวบรวมผลงานเก่าๆไปส่งเขาอะ
อ่ะ แล้วไงวะ
มึงดูคะแนนกูดิ อย่างรูปบ้านเนี่ย กูได้0เฉยเลย
แต่ครูที่ให้คะแนนเราเขาย้ายออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ย้ายแล้วมันทำไมวะ
ก็ไม่มีใครรู้ไงว่าจริงๆมึงได้คะแนนเท่าไหร่ เติมหนึ่งเข้าไปตัวหนึ่งมึงก็ได้10คะแนนแล้ว
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอวะ แต่รูปแบทแมนเอาไงดีวะ คือผอ.เขาโกรธมากอะเลยฉีกรูปกูทิ้ง
มึงก็บอกไปสิว่ามึงทำขาดเอง ส่วนที่มีคะแนนเต็ม10เลยขาดหายไป
เออว่าเอาแล้วอย่างรูปตำรวจนี่ครูให้กู10คะแนนเต็มแต่เขียนกำกับว่าให้มองหาอาชีพอื่นด้วย เอาไงดีวะ
ไม่ยากไม่ยาก แค่เติมคำเข้าไปก็ดูดีแล้ว
มองหาอาชีพอื่นด้วย อย่างเช่นจิตรกร เพราะเธอมีความสามารถ
ฟังดูดีไหมล่ะมึง
อันนี้งานกลุ่มรูป UFO ของพวกเราอะ
อ๋อ
ตอนแรกครูเขาให้10คะแนนเต็มแล้วนะ แต่พอกูบอกว่ารูปนี้พวกเราวาด UFO ครูเลยให้แค่4คะแนนเองว่ะ
จริงๆ ตอนแรกถ้ามึงไม่บอกครูว่าเราวาด UFO ก็จบแล้วนะ เอางี้ เติมขีดเข้าไปหน่อยก็ได้ A บวกแล้ว
เฮ้ย มึงเก่งจังวะ
มีภาพอะไรวะ เอามาเอามามา
อันนี้รูปวัวโดมอ ครูให้แค่5คะแนนเองว่ะ เขาบอกว่ากูวาดผิดเรื่อง เอาไงดีวะ
ได้แค่5คะแนนใช่ไหม งั้นมึงเติมคำว่าดาวเข้าไป
แบบนี้ก็เป็น5ดาวดิ สุดจัดเลยว่ะ แล้วรูปเนี้ยเอาไงดี ครูไม่ได้ให้คะแนน แต่เขียนว่านิทานไม่ใช่อาหาร
แบบนี้ต้องเพิ่มคำเข้าไป
ไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่อาหาร แต่เป็นผลงานศิลปะ
ฟังดูยิ่งใหญ่ไหมล่ะมึง
รูปนี้ไม่มีคะแนน เพราะวันนั้นครูเมาช่วงสงกรานต์น่ะ
งั้นรูปนี้มึงเขียน10คะแนนเองไปเลย
จัดไปดิครับ รูปนี้จะแก้ยังไงดีวะ ครูให้กูแค่6คะแนน เขาบอกว่ามันไม่เหมือนไดโนเสาร์อะมันเหมือนไก่ย่างมากกว่า
รูปนี้มึงแค่กลับหัวและเอาไปส่งครู
อ๋อ แบบนี้ก็เป็น9คะแนนแล้วดิ
ใช่เลยเพื่อน
อันนี้รูปสุดท้ายแล้ว รูปโจรสลัด ครูให้คะแนนดีลบ จะทำยังไงดีวะ
งั้นต้องแบบนี้
G O O D Good ทำไมมึงฉลาดจังวะเนี่ย
คนที่จะได้เป็นตัวแทนไปแข่งประกวดวาดรูประดับโรงเรียนคือ เด็กชายสมศักดิ์